เราแบ่งมานะคะ500จากที่ได้ไปรอบที่แล้วเราก็จะมาขออยากเล่นแบบชิวๆอยากตีตัวใหญ่ ขอเป็น 2.5 น่าจะไหวอยู่ อยากแบบ เนี่ยได้มีโอกาสตีอะไรแบบนี้บ้าง ไม่เข้า ตายแล้ว แม่งดันไม่ได้ซะด้วยห้องเนี้ย ดันไม่สนุกอะถ้าจะดันให้สนุกคือเราต้องเล่นแบบ เก็บตัวโอ้โหจะบอกว่าเก็บตัวเล็กก่อนละอะ เข้าไหมล่ะ ไม่เข้าเลยฮัลโหลเมื่อกี้ได้อยู่70หายไปหมดละ เข้าไหมอ่ะ หรือวิธีนี้จะไม่ work วะ ได้แล้ว175นี่ มันต้องอย่างนี้ ไม่เข้าให้แล้วเหรอตัวนิ่ม ทำไมอ่ะ ไม่เข้าอีกแล้ว ขอบคุณนะกบ5ตัวไม่เข้าสักตัว เริ่มแบบอีหยังว่าแล้วเนี่ย ตายแล้ว กลับมา500เหมือนเดิมละ อะไรวะเนี่ย คืออยากเล่นแบบสบายๆตีไปเรื่อยอะเรื่อยๆเปื่อยๆอย่างเงี้ย เมื่อกี้เราไปเท่าไหร่ประมาณ600กว่าเนาะอ่ะกลับขึ้นมาได้เว้ย ไม่เข้าสักตัวเลยนะ ไอตัวนิ่มอะเอ้ยไม่ใช่ไอตัวหมวกเหลืองอะ อ้าวมีเพื่อนแล้วว่ะ อ้าโอเค ถ้าตอนนี้ได้300ก็ยังดูดีอยู่นะ
That's not what a gentleman would do.
เข้าไหมอ่ะ
No, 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 it won't be like
อ่ะตอนตีไม่เคยเข้าหรอกระเบิดอะ เราจะหนีดีไหมวะ อ่ะเขาไปซะแล้ว ได้สักไปถึง1,000ก็ได้เท่าไหร่500ก็ไม่แย่นะถ้าได้500อ่ะ นี่เล่นแบบชิวๆเลยนะเล่นแบบ ไม่ค่อยจะเข้าให้ละ ขอบคุณนะ ไม่เข้าให้เลยจ้า ไม่ไหวแล้วจ้า ย้ายดีกว่าจ้า เอาอันนี้ละกันจะได้ไม่หนักเกินไปเนาะ ดันได้หน่อย 1,000 น่าจะถึงนะมั้ง มั้งนะ มั้งไว้ก่อนเลย ไม่ใช่พอย้ายปุ๊บปับ โธ่ ไม่เข้าให้เลยอะ ทีนี้นะตัวใหญ่ไม่มีเข้าให้เลยนะ
Ah, that's not what a gentleman would do. How did you find me?
คุ้มไหมล่ะ
How did you find me? The king of the sea!
ไม่เข้าซะละ โอ้โห ไม่เข้าเลยพ่อ เออโหยังขึ้นมา900ได้ 1,000เรามีโอกาสแล้วเว้ย <laughs> 1,000เรามีโอกาสแล้วสาว แวะซะหน่อย โอ้โห หนักเลย
Ah, that's not what a gentleman would do.
เมื่อกี้ไปถึงเท่าไหร่900นะ อีกนิดเดียวขาดอีก100เดียวจะถึงแล้ว ดูตัวใหญ่ขึ้นมาล่อสุดๆ คิดว่าเราจะตีเข้าไหมล่ะ ไม่มีทาง
Ah, that's not what a gentleman
กลับขึ้นมา 900ได้แล้วนะจ๊ะ
How did you find me?
โอเค กลัวดันไม่ทันไม่ใช่หรอก นี่ 1,000 ได้แล้วเว้ย500โห ในที่สุดก็ถึงนะ โอเค ก็ถึงนะ ก็พอดีกว่าเนาะ เพราะว่า ค่อนข้างเสียวอยู่เหมือนกันนะคะ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย